นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรับสถานะกรณีนายจาตุรงค์ พาโพหรือแจ็ค แปปโฮซึ่งเป็นนักบันเทิงบน ยูทูบ ที่ได้รับความนิยมจากการอัดคลิปตัวเองในสไตล์เฉียงแตกทำให้เกิดความโกรธของสื่อสังคมในไทยและญี่ปุ่น นายสีหศักดิ์เชื่อว่าการกระทำของนายจาตุรงค์น่าจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงกฎหมายของญี่ปุ่นได้ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศนายสีหศักดิ์แสดงความเห็นว่าการเดินทางไปต่างประเทศต้องเคารพกฎหมายและประเพณีของประเทศนั้นประเทศญี่ปุ่นมีระเบียบวินัยที่เข้มงวดดังนั้นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมอาจกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยและอาจส่งผลต่อนักท่องเที่ยวไทยที่ต้องการเดินทางไปญี่ปุ่น แต่ที่น่าสนใจคือการตอบสนองของสื่อสังคมหลังจากนายจาตุรงค์โพสต์คลิปขอโทษและอธิบายว่าการกระทำเกิดจากความไม่ทราบข้อกังขากระแสวิพากษ์วิจารณ์กลับมีการแบ่งเป็นสองฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเชื่อว่านี่เป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมและต้องการให้มีการดำเนินการตามกฎหมายอีกฝ่ายหนึ่งกลับเชื่อว่านี่เป็นการถ่อมตัวและขอโทษที่ซื่อสัตย์จึงไม่ควรต้องเผชิญกับความลำบากเพิ่มเติม เมื่อถามถึงกรณีที่มีการเรียกร้องให้เพิกถอดพาสปอร์ตของนายจาตุรงค์นายสีหศักดิ์กล่าวว่าการดำเนินการนี้อยู่ในอำนาจของทางการญี่ปุ่นแต่เชื่อว่าการดำเนินการตามกฎหมายควรเกิดขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ที่ไปเยือนประเทศนั้น และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้เป็นเพียงการผ่อนคลายและทำตามความอยากตามใจแต่ต้องมีความรับผิดชอบต่อกฎหมายและวัฒนธรรมของประเทศนั้นให้ถูกต้องการเข้าใจและเคารพวัฒนธรรมต่างๆจะช่วยให้การเดินทางของเราเป็นการเดินทางที่มีคุณค่าและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนท้องถิ่น คุณคิดว่าการดำเนินการตามกฎหมายของญี่ปุ่นในกรณีนี้เป็นเรื่องยากหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นการแบ่งปันความคิดเห็นจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของปัญหาและสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้อย่างเต็มที่